إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่อ Allah มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำและปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสื่อหรือว่าทุกสิ่งการกระทำที่จะนำไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในวันนี้ เราจะต้องสร้างพลังบวกให้แก่ตัวของเราเอง เพราะคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่ศรัทธา คุณลักษณะของบรรดามุสลิมีน คุณลักษณะของพวกเขาเหล่านั้น เดิมทีเนี่ย พวกเขาเป็นคนดี บรรดาผู้ที่ศรัทธา คุณลักษณะเดิมทีของพวกเขารักในเรื่องของความดีงาม รักในเรื่องของบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่เป็นแรงจูงใจ ให้เขานั้นมีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ กล้าที่จะน้อมนำบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการสร้างพลังบวก การมองในแง่บวกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การคิดบวก ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่เราคิดบวกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรามองในแง่บวกต่ออัลลอฮฺ มันก็จะเป็นแรงผลักดันให้เรานั้น ได้เก็บเกี่ยวขวนขวายความดีงามต่างๆไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้สรุป อยู่3ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งนั่นก็คือการที่เรานั้นมองในแง่บวกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า กาลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุลลอฮุตะอาลา อานาอินดะซันนิอับดีบีมุตตะฟะกุนอะลัย หะดีษบทนี้ ถือว่าเป็นหะดีษที่มีความสำคัญ เพราะเนื่องจากว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เล่า คำพูดพาดพิงไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ข้า จะอยู่พร้อมกับ พลังบวก ของบ่าวของข้า เขาคิดในแง่บวก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอยู่กับเขาในแง่บวก หากเขาคิดในแง่ลบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺก็จะมองในแง่ลบแก่เขา อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่เรานั้น คิดบวกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า คำว่าการที่เราคิดบวกเนี่ย มันจะมีศัพท์หนึ่งที่เรานั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คืออัรรอญะ การหวัง เมื่อเราคิดบวกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราหวังอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิบนุลกัยยิมท่านได้กล่าวว่าอัสซิกะตุบิจูดิรร็อบบิตะอาลา เราหวังอะไร หวังเพื่อที่จะ เอาอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการที่เราไว้วางใจ การที่เราหวังการที่เรา มองในแง่บวกต่ออัลลอฮ์การที่เราไว้วางใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคุณลักษณะของความใจบุญ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานน้ำฝน มันเป็นพลังบวก ให้กับหลายต่อหลายคนที่มองในแง่บวกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลายต่อหลายคน ก็อาจจะ ตำหนิความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยมองในแง่ลบเป็นอุปสรรคของการทำงาน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหากเรามองในแง่บวกเราก็จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านชัยขุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าการที่เราหวังการที่เรามองในแง่บวกนั่นก็คือยันบะกีอัยยะตะอัลละกอบิลลาห์วะลายะตะอัลละกอบิมัคลูกินวะลาบิกุวะตินอับดิวะลาบิอามัลิฮิ ท่านชัยขุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าการที่เรามองในแง่บวกการที่เราหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราหวังเราจะต้องผูกพันหัวใจของเราไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงว่าเราจะเอาหัวใจของเราเนี่ย ไปจมปัก กับความรัก ความหวัง ที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เราเอาหัวใจไปจมปักกับสิ่งถูกสร้าง หรือว่าไปจมปักกับ งานของเราหรือว่าพละกำลังของเรา หรือว่าทักษะชีวิตของเรา เรากระทำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แต่ ผลลัพธ์ การที่เราออกทะเลการที่เราออกไปทำงาน ผลลัพธ์ที่เรากระทำเนี่ย เราจะต้องมอบหมายให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรากระทำไม่ได้ทิ้งสาเหตุ แต่เราจะต้องเอาหัวใจของเราไปยึดติดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะบางครั้ง บางสาเหตุที่เรากระทำนั้นมันอาจจะไม่ได้สมหวังเสมอไป ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราเอาหัวใจของเราไปยึดติดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้น หลายต่อหลายเหตุการณ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึง บรรดามุนาฟิก ในเชิงหลักความเชื่อคนที่กลับกรอกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเวลามองกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเวลาเขาประสบกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเขาจะตีโพยตีพาย เขาจะไม่อยู่กับที่ ต่างจากบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขามั่นใจว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนด มันเป็นผลดีสำหรับเขาเสมอไป บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้พูดถึง ความมั่นคงของบรรดาผู้ที่ศรัทธา เมื่อเวลามีคลื่นมากระหน่ำ เมื่อเวลา โดนวิกฤตต่าง เขาจะต่างจากคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ระดับล่างสุดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการตีโพยตีพายเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ระดับที่ขึ้นไป จากระดับล่างนั่นก็คือระดับของการอดทน ให้เรานั้นอดทน ต่อคำสั่งใช้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่ง อย่างเช่นการมาละหมาดจุมอะห์อย่างเช่นการละหมาด5เวลา อย่างเช่นการกระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ และประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการอดทนในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม และประการที่สามนั่นก็คือการอดทนต่อการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครล่ะ เป็นคนที่อยู่ระดับสูงกว่าคนที่อดทนนั่นก็คือการ พอใจในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไม่ว่าสภาพใดก็แล้วแต่ และบุคคลที่ดีที่สุดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือบุคคลที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เมื่อเวลาอัลลอฮ์ทรงกำหนด ไม่ว่าภาวะนั้นเขาอาจจะรับไม่ได้ ร่างกายของมนุษย์อาจจะรับไม่ได้แต่เขาขอบคุณอันเนื่องมาจากว่าเขามองในแง่บวกเพราะอัลลอฮ์ทรงกำหนด มันคือสิ่งที่ดีเสมอ นี่คือการมองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเขามองว่าการที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอ เขาจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด อยากถามว่าในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะมีสักกี่คนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด ไม่ว่าสิ่งนั้น มันจะเลวร้ายสำหรับเราหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราก็ตาม ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านส่วนคุณลักษณะของมุนาฟิกีน พวกเขายังไงล่ะพี่น้องยะซุนนูนะบิลลาฮิฆอยรันฮักกิซันนันญาฮิลียะห์ พวกเขามองในแง่ลบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับวิกฤตที่มาประสบกับเขาไม่ว่าจะเป็นสงครามอูฮุด หากว่าเขาเลือกได้ในการที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเขา พวกเขาอาจจะไม่ตาย นี่คือการมองในแง่ลบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดาผู้คนเนี่ยบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ามนุษย์เนี่ย มีพลังบวกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่3จำพวกด้วยกัน จำพวกที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือมันอัฮซะนะซันนะ วะอัฮซะนะซันวะฮุมอะฮลุนอีมาน วะมันอัฮซะนะซันหมายถึงว่าคนที่มองในแง่บวก วะอัฮซะนุนอามัน และประพฤติปฏิบัติ ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขามองในแง่บวกว่าอัลลอฮฺจะตอบแทนผลบุญในโลกหน้า เขาจะเตรียมตัวในโลกนี้ อย่างดีที่สุด นี่คือคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่ศรัทธา และบุคคลที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันอาซาอัลซันนะบิร็อบบิฮิ วะอาซาอันอามันวะฮุมอะฮลุลชิรกิวัลอิสยาน บุคคลที่สองนั่นก็คือบุคคลที่มองในแง่ลบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อมองในแง่ลบต่ออัลลอฮ์มองว่าเขา ไม่กลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การกระทำของเขาไม่มีการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตของเขาก็จะประพฤติในสิ่งที่เป็นความชั่ว บุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่ตั้งภาคีและฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบุคคลที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบุคคลที่หนึ่งและก็บุคคลที่สอง ท่านฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านถือเป็นตาบีอีนเป็นลูกศิษย์ของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้พูดถึงสองคุณลักษณะ ท่านได้กล่าวว่าอินนัลมุมินอัฮซะนะซันนะบิร็อบบิฮิฟะอัฮซะนันอามัละ วะอินนัลฟาจิรอาซาอัลซันบิร็อบบิฮิฟะอาซาอันอามัน ท่านฮัสซันอัลบัศรีท่านได้กล่าวว่า คุณลักษณะของผู้ศรัทธานั่นก็คือเขามองในแง่บวกต่ออัลลอฮ์ เมื่อเขามองในแง่บวกต่ออัลลอฮ์ว่าเขาจะกลับไปยังอัลลอฮ์ ว่าอัลลอฮ์จะทรงตอบแทนทุกก้าวเดินของเขาที่เขาทะเยอทะยานในโลกดุนยา เขาจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปพบกับอัลลอฮ์ด้วยกับการงานที่ดีที่สุด ส่วน บุคคลที่ชั่วล่ะบุคคลที่ชอบที่จะประพฤติชั่ว เขามองในแง่ลบต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาประพฤติชั่ว นี่คือต้นตอ จากการอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจากการที่เรานั้นมองในแง่ลบต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากเรามองในแง่บวกเราก็จะเป็นบรรดาผู้ที่ศรัทธาหากเรามองในแง่ลบ เราอาจจะเป็นบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำพวกที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือมันอัฮซะนะซันนะฮูบิร็อบบิฮิมะอาฟิอลิฮินกะบาอิรวะซุลมุฮูลินนาสวัสติมรารุฮูลิฟิอลินฮารอมฟะฮาซิฮิอามานีวะกุรูร ท่านอิบนุลกัยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้บอกถึงคุณลักษณะบุคคลที่สามนั่นก็คือ มองในแง่บวกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พฤติกรรมของเขาฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ อาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ และยังอาธรรมยังจมปักอยู่กับความผิด ในสิ่งที่ฮารอมบุคคลเหล่านี้คือบุคคลที่อะไร ฝันลมๆแล้งๆกระทำความผิดแต่อยากที่จะเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มองว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีความเมตตา แต่การกระทำของเขานั้นไม่ได้ปรับตัวไม่ได้แก้ไขดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะเป็นบุคคล ในระดับใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและเราจะเป็นบุคคลในจำพวกใด แค่เพียง ในประเภทแรก ประเภทที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเรามองในแง่บวกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่จะมา เป็นคุณลักษณะของคนที่มองในแง่บวกต่ออัลเลาะห์เขาจะมองในแง่บวกต่อตัวเอง เขาจะมองตัวเอง ในแง่บวก ไม่ได้อะไร ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์เขาไม่ได้ท้อแท้ ไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้หมดหวังและสิ้นหวังจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเขา หวังต่ออัลเลาะห์ และเขาจะไม่ท้อแท้ต่อตัวของเขาเอง มีหลายเหตุการณ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เหตุการณ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหตุการณ์ของท่านนบีมากมาย ให้เรานั้น สร้างพลังบวกให้กับตัวของเราเองไม่ย่อท้อไม่ท้อถอย ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานั้นอย่าหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเภทที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การสร้างพลังบวก กับกลุ่มเป้าหมายของเรากับพี่น้องของเรากับเพื่อนฝูงของเรากับคนที่อยู่ใกล้เคียงเราให้มองในแง่บวก การมองในแง่บวกนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราไม่สามารถที่จะ ทดสอบตนเองได้นอกจากเรามองในแง่บวกต่ออัลลอฮ์มองในแง่บวกของตัวเอง และมองในแง่บวก ของบุคคลอื่น เมื่อเราเห็นพี่น้องของเราเป็นมุสลิมให้เรามองในแง่บวกไว้ก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หรือ หากเขาอาธรรมกับเรา เขาข่มเหงเราเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่เรานั้นตักเตือน ให้เราหวังพี่น้องเราเอาคุณพ่อเขาไม่ได้เอาลูกเขาเอาหลานเขา ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เชิญชวนอะห์ลุตตออิฟ ถูกทุบตีถูกขว้างหินจนกระทั่งเลือดอาบ แต่ถึงอย่างไรก็ตามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยื่นข้อเสนอ มาลักที่คอยดูแลภูเขายื่นข้อเสนอว่าเอาไหมล่ะฉันจะพลิกแผ่นดิน กลุ่มชนของชาวตออิฟ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังให้อภัย ท่านได้กล่าวว่าบันอัรจู อัยยุคริจัลลอฮุมินอัสลาบิฮิมมัยยะบุดุลลอฮะวะลายุชริกูบิฮิชัยอะ ฉันหวังว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเอา ลูกหลานของพวกเขา ให้เป็นผู้ที่เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และไม่ได้ตั้งภาคีวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเรายังท้อแท้กับอะไรคุณพ่อของเขาที่ไม่ได้ตาม เราอย่าท้อแท้ เพราะการที่เราท้อแท้แสดงว่า เรากำลังตัดกลุ่มเป้าหมาย ที่มันมาก ลูกหลานของเขาพี่น้องของเขา หรือว่าคนในบ้านของเรา ให้เรานั้นคิดในแง่บวก ต่อคนที่อยู่รอบข้างเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้คิดในแง่บวกและเหล่าบรรดาสาวกของท่านมีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นหะดีษที่สำคัญเช่นเดียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกอาธรรม แต่อย่างไรก็ตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังคิดในแง่บวก นั่นก็คืออัลลอฮุมักฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูน ท่านนบีปลดเปลื้อง ความไม่รู้ของพวกเขาด้วยกับการขออภัย ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโอ้อัลลอฮ์ โปรดทรง อภัยโทษแก่กลุ่มชนของฉันด้วยเถิดเพราะเนื่องจากว่าพวกเขาไม่รู้ถ้าหากว่าพวกเขารู้พวกเขาจะไม่กระทำเช่นนั้น ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ทั้งประการเหล่านี้ หาก พลังบวกของเราเนี่ย ไม่ได้ใช้ในสังคมของเรา อยากถามว่าสังคมของเราจะเป็นเช่นไร หากวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราไม่ได้เผื่อฉันแล้วฉันอีก อยากถามว่าในสังคมของเราจะเป็นเช่นไร ฝากให้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นคิดและทบทวน ว่าให้เรานั้น คิดในแง่บวกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและต่อตัวของเราตลอดจนคนที่อยู่รอบข้างเรานะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม